แม่คะ แม่เข้าใจความเจ็บปวดของมายใช่ไหมคะ แม่รู้ใช่ไหมคะว่ามายจะเจ็บปวดขนาดไหน
มาย แม่เข้าใจนะลูกใจเย็นก่อนนะ ไอ้น็อตมันทำแบบนี้กับแม่ยายได้ยังไง ในสมองมันคิดอะไรอยู่ทำไมมันกล้าทำแบบนี้ แล้วพ่อมายลูกพ่อมายเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรนะเรื่องเงิน50,000อ่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่จะโอนเงินให้มาย50,000นะลูกนะแล้วก็พาพ่อมายไปรักษาโรงพยาบาลดีๆนะลูกนะแล้วพรุ่งนี้แม่กับพ่อตาน็อตอ่ะจะไปเยี่ยมพ่อหนูเองนะลูกนะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะแม่ พ่อมายเขาไม่เป็นไรแล้วค่ะ พ่อมายรู้เรื่องเนี่ย มายก็รีบยืมเงินเพื่อนที่ทำงานแล้วก็โอนไปให้แม่มายแล้วล่ะค่ะ แม่คะ มายเป็นลูกคนเดียว พ่อแม่มายอ่ะเขาทำเพื่อให้มายได้มีชีวิตที่ดีเขาลำบากกันมากเลยนะคะ แต่เขากลับโดนลูกเขยแท้ๆของตัวเองทำแบบนี้ ที่ผ่านมาเงินของมายทั้งหมดก็อยู่ที่พี่น็อตหมดแล้วอะ พี่น็อตเขามีเงินแน่ๆค่ะแม่แต่เขาแค่ไม่อยากให้แม่มายยืม
มาย ไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวแม่จัดการเอง ต่อให้แม่เป็นแม่ตาน็อตก็จริงแต่เรื่องนี้ตาน็อตมันทำเกินไป มายไม่ต้องกลัว
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่มายแต่งงานเนี่ย พ่อกับแม่ดีกับมายมาเสมอ มายคงฟ้องหย่าพี่น็อตไปแล้วล่ะค่ะ พี่น็อตเขาทำกับแม่มายแบบเนี้ย ถ้าเกิดมายยังอยู่กับเขาต่อไป มายจะมองหน้าแม่ตัวเองยังไงล่ะคะ
มายฟังแม่นะลูก อย่าโทษตัวเองเลย ถ้าจะโทษอ่ะ ต้องโทษที่แม่ ไม่สามารถเลี้ยงลูกแม่เป็นคนดีได้อ่ะ มายรู้ไหม ตอนนั้นอ่ะ แม่ดีใจมากเลยนะลูก ตอนที่มายตกลงปลงใจแต่งงานกับลูกชายแม่ แล้วแม่ก็คิดว่าพวกแกสองคนอ่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดเลยนะ อีกคนนึง ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของแม่ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นลูกชายที่แม่รักที่สุดอ่ะ แต่มายไม่ต้องกลัวนะ แม่จะโทรหาน็อตเดี๋ยวนี้ เราสองคนอ่ะ จะได้คำตอบพร้อมๆกัน
ค่ะแม่
ฮัลโหลน็อต ตอนนี้แกอยู่ไหน
แม่ครับ ตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่ครับ คือถ้าไม่มีเรื่องด่วนอะไรเนี่ยผมขอวางสายก่อนนะครับพอดีผมกำลังคุยธุรกิจกับเพื่อนนะครับแล้วก็กำลังจะไปกินเลี้ยงกัน
แกยังมีหน้าไปนั่ง